กลับเข้ามาสู่รายการที่จะมาขอท้าด่วนให้รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่งหลังจากเมื่อวานนี้น้องๆ BNK จากทีมหญิงได้เอาชนะทีมชายคว้าคะแนนนำไปก่อนในเกมแรก
เลือกดีๆครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ประเทศไทยค่ะ
เฮ้ย
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่
แล้ว
เหลือตัวแล้วเว้ยเนาะ
เฮ้ยเอาเชิญครับเปิด1 2 3เอาแล้วไง เอาแล้วไง
อะไรวะเนี่ย เราแพ้จริงเหรอเนี่ย
ฝ่ายหญิงชนะไปเลยครับเพราะว่าเหลือเพียงแค่คนเดียว
เก่งมากเก่งคนเดียวล้ม3คนเลย
วันนี้มีเกมที่2รออยู่มีถึง2คะแนนให้สะสมทีมไหนจะได้คะแนนไปไปสนุกกันต่อเลย
กลับเข้าสู่รายการนะครับที่ทำให้คุณรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่งตอนนี้นะครับฝ่ายหญิงน้องๆของเรานำอยู่1คะแนนนะครับส่วนฝ่ายชายไม่เป็นไรยังไม่มีคะแนนเข้าสู่เกมการแข่งขันเกมที่2ซึ่งเกมนี้นะครับมีให้ชิงถึง2คะแนนกับเกมที่มีชื่อว่า มาซื้ออะไร เรามีหมวดนะครับของสินค้าต่างๆที่ให้แต่ละคนในทีมเนี่ยเวียนกันมาใบ้ทีมไหนใบ้ได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ
ครับมา
ซึ่ง พวกคุณยังไม่มีคะแนน
ครับ
ให้ฝ่ายหญิงที่มีคะแนนนำเล่นให้ดูก่อน
ได้สิ
สบายมาก งั้นฝ่ายหญิงออกมาประจำที่ อย่าลืมนะครับ90 วินาทีทำให้ได้มากที่สุดนะครับ หมวดหมู่ของพวกคุณก็คือ แผนกผักผลไม้ แบมบูห้ามหัน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราดูว่าลูกศรชี้ทางไหนคนนั้นเป็นคนใบ้โอเคไหมครับผักขมสตางค์
โอเค
พร้อม90 วินาทีทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ฟังไหนคะ
เรามีแครอทนะ เขาเรียกแครอทหน่อยเรามี
ผักกาดนะ
เขาเรียก
คะน้านะ ต่อไป
โอ้ ประเทศจีน
อะไรอ่ะ
ชื่อนำเหมือนสัตว์ประเภทหนึ่งที่อยู่ในป่ามี
หลินปิงหลินปิง
วันคริสต์มาส
กวางเรนเดียร์แล้วทำไมอ่ะ
กวางอะไรครับกวางมาถูกแล้ว
กวางแตงกวากวางกวางอะไรอ่ะ
ตึงลุงตุงตุง
กวางตุ้ง
ต่อไปต่อไป
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากมะนาว
ต่อไป
เผ็ดมาก
พริก
แต่เล็ก
ขี้หนู
เป็นสีม่วง
มะเขือม่วง
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีหนามด้วย
ข้าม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 
ข้ามอ่ะ
จิ้มจิ้ม ที่เป็นคุณไข่วันจังเก้น ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนอะไร ทุเรียนหมอนทอง
เก่งนะ
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
เร็วๆเป็น
ตอนต้น
เร็วๆเร็วๆเร็วๆอะไรทหารไม่ใช่ สีขาวอุ๊บ
ขาวไม่ได้ข้ามไปข้อต่อไปครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยากมากอ่ะ เป็นลูก
หมดเวลา
เก่งเก่ง
เฮ้ย
เก่งมากเก่งมากอะไรจิ้มจิ้มนะจิ้มจิ้มอะไรนะจิ้มจิ้ม
ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับน้องๆทีมหญิงนะคะ เล่นรอบแรกเรียบร้อยเก่งไม่เบาเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ค่ะได้เวลาของทีมชายแล้ว จะทำได้สักกี่ข้อไหวเท่าทีมหญิงเขาหรือเปล่า ไปดูกันเลย
แผนกของพวกคุณที่ต้องตอบก็คือแผนกของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ได้ครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวต้องเป็นแคชเชียร์
แต่งตัวได้ด้วย90 วินาทีทำให้ได้เยอะกว่าฝ่ายหญิงนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
คุณมาซื้ออะไรครับ
มาซื้อที่เอาไว้ใส่ของเก็บความไม่ให้ร้อน
ตู้เย็นนี่ คุณมาซื้ออะไรครับคุณมาซื้ออะไรฮะ
ผมมาซื้อ เวลาเขาเรียกว่า บ้านเนี่ยสกปรกเหลือเกิน
ที่ดูดฝุ่นนะครับ
มีคำว่าดูดฝุ่นครับ
เครื่องดูดฝุ่นนะครับ
ไม่ใช่ครับ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ซื้ออะไรฮะคุณมาซื้ออะไรฮะ
มาซื้อที่เอาไว้ดูซีรีส์
ทีวีเหรอครับทีวีคุณซื้ออะไรฮะ
เฮ้ย อยากฟังเพลงอุ้ยไม่ต้องต่อใช้สายเลย
AirPods นะครับ
ไม่ใช่
MP3 วิทยุ
ดังกว่านั้น
ลำโพง
ลำโพงมีคำว่าลำโพง
ลำโพงเครื่องเล่นลำโพง
มี Wi-Fi แล้วมีอะไร
Wi-Fi แล้วก็มีบลูทูธลำโพงบลูทูธ
โอ้โห ช่วงนี้มันร้อนจริงๆขอเปิดสักหน่อย
แอร์ป่ะครับแอร์
โอ้โห บัตรประชาชนสำเนาต้องทำอะไร
สำเนาทะเบียนบ้าน
ไม่ใช่
คุณมาซื้ออะไรไอ้เครื่องถ่ายเอกสารคุณซื้ออะไรคุณซื้ออะไรฮะ
โอ้โหเวลาเดินขึ้นอย่างนี้
บันไดเลื่อนคุณบันไดเลื่อนบ้านคุณใหญ่มากเลย คุณซื้ออะไรฮะ ที่โกนหนวดไฟฟ้าป่ะครับ
มีคำว่าโกนหนวดแต่ยังไม่ถูกครับ
ที่โกนหนวดเครื่องโกนหนวด คุณมาซื้ออะไรฮะคุณมาซื้ออะไรฮะ
มาซื้ออันนี้ครับจะเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะฮะ
เปิดไม่ได้กับรีโมทนะครับ
มีคำว่ารีโมท
รีโมททีวีรีโมทพัดลมรีโมทแอร์
ชื่อเต็ม
มีอะไรแล้วมีอะไร
รีโมทโอ้โหเลือกไปเยอะไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายต่อไปครับ
ซื้ออะไร
ซื้อให้แปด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 
ไม่ตียุงไม่ตี
ต่อไป
โอ้ยแบบยอดร้านนี้ได้เยอะ
เฮ้ย ผมชอบมากเลยบ้านเขาที่โดนนะมาซื้อบันไดเลื่อนบ้างแล้วคุณหันไปดูข้อสุดท้ายที่เขาต้องซื้อ ลิฟต์ ซื้อลิฟต์
ซื้อลิฟต์
บ้านคุณคือคฤหาสน์หรืออะไรครับผม
ซื้อหมดเลย
โห
เป็นห้างแบบ เจ้าของห้าง
แม้เอะอะมาซื้อบันไดเลื่อนอยู่ดีๆจะซื้อลิฟต์ว่ะเฮ้ย
อุ้ยเสียขวัญนะเสียขวัญ น่าเสียขวัญเลย
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
แหมทีมชายคะได้ทีนี่คุยใหญ่เลยนะคะแต่อย่าเพิ่งได้ใจไปค่ะยังเหลืออีกรอบให้แก้ตัวตอนนี้ขอไปฟังคะแนนให้ชื่นใจกันสักหน่อยนะคะรอบแรกได้กี่คะแนนกันคะพ่อมีขา
นี่เพิ่งผ่านไปคนละรอบเองนะครับฝ่ายชายทำไปได้ทั้งหมด9ข้อฝ่ายหญิงทำไปได้5ข้อ ไม่เป็นไรยังไม่ขาดลอย เรารู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงคราวนี้มาเต็มเลยนะอ่ะฝ่ายหญิงกลับมาประจำที่ครับ คราวนี้เราต้องตั้งใจนะเราต้องพยายามใบ้ให้ได้เร็วขึ้นเมื่อกี้เห็นฝ่ายชายเขาเล่นแล้วไอ้พวกนี้มันเจนเขามาบ่อยเขารู้ เราไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าเราพูดคำไหนแล้วเพื่อนเราน่าจะเก็ตพูดให้เร็วขึ้น โอเคไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วแผนกของพวกคุณก็คือผักผลไม้เหมือนเดิม พร้อมนะครับ90วินาทีทำให้ได้เร็วที่สุดนะถ้าไม่มั่นใจหรือ เดี๋ยวพี่จะพยายามช่วยถ้ามันไม่ได้จริงๆข้ามไปก่อนพร้อม90วินาทีเริ่มครับ
สีม่วงม่วงขาวขาวใหญ่ๆ
มังคุด
ไม่ใช่ มีคำนั้นมีคำว่าหัว
หัวอะไรพ่อบ้าน ข้าม
เอามา
โอ้โห อาบังขายรถติเอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผลไม้
ที่เป็นแบบเมล็ดพืชอ่ะ
เอ้ยส้มตำเอ้ยมะเขือเอ้ยอะไร
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มะละกอ
เกือบแล้ว
ข้าม
เอาอีกแล้ว
เป็นสีม่วงๆเล็กๆ
เมื่อกี้พูดไป
ซินเดอเรลล่า
ฮาโลวีนผัก ฟักทอง
ซินเดอเรลล่า
ฮาโลวีนผัก ฟักทอง
อุ้ยหลุดปากเร็วเร็ว
เป็น อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อย่างเงี้ย เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
มะม่วงมะม่วง อกล่อง
พี่นิกกี้พี่นิก
พี่นิกกี้
มีนอ
และ
ช่วยมาช่วยมา
กวา
กวาแตงกวา
มีคำว่าแตงครับ
แตง
ประเทศเรา
แตงไทย
ง่ายๆง่าย
อีสิอะไรอ่ะ
ลิงชอบกินอะไร
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยอะไร
นี่นี่หอม
ไม่ใช่
น้ำว้ากล้วยละมือนาง
หมอน
หมอนทอง
ไม่ใช่
หมอนแล้วเนี่ย
หมอน
สีเขียว
บรอกโคลี
มีอะไรอีกเร็ว
มะม่วงมะนาว
มะกรูด
อีกอันหนึ่ง
อะไร
น้ำหอมอ่ะดู
มะละกอหอมอ่ะส้มใสๆอ่ะใสๆอ่ะใสๆหอมๆอ่ะ
เป็นน้ำอะไรน้ำอะไร ลิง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 เก็บอะไร
อยู่บนต้นไม้
ข้อสุดท้ายที่ไม่ได้คือมะพร้าวครับ ครับผมแต่ผมชอบมากพอมะม่วงมะม่วงมะม่วงนิกกี้อ๋อแรด มาเลยมะม่วงแรด
อะไรอ่ะอย่างเงี้ย เปรี้ยวเปรี้ยวมะม่วงมะม่วงมะม่วง
พี่นิกกี้
อกล่องพี่นิกกี้พี่นิกกี้
มีนอ
แรด
มีเนาะ โอ้แต่คุณนี่แมนมากคุณช่วยผู้หญิงด้วยมีนอครับมีนอขอบคุณมากนะครับฝ่ายชายออกมาครับผม เปลี่ยนที่ไหม
เปลี่ยนครับ
เดี๋ยวรอบนี้ให้เฟยเป็นแคชเชียร์
ชุดเหมือนด้วย
ในเมื่อที่ฝ่ายหญิงเราให้ใช้หมวดหมู่เดิมฝ่ายคุณก็หมวดหมู่เดิมครับเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อม90วินาทีครับ เริ่ม นี่ฝั่งนี้ก่อน
มาซื้ออะไร
เอามาซื้อ
เร็ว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 
ขนมปังขนมปังเข้าอะไร
เครื่องปิ้งขนมปัง
เข้าเครื่องอะไร
เครื่องอบ
อ่ะมีคำว่าอบ
อบ เตาอบ
สวัสดีครับพี่ผม กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องเอาที่กินไปทำอะไรครับ
เอาไปทิ้ง เฮ้ยเอาไปล้าง
ใช้น้ำ
มีคำว่าล้าง
เก่งมากครับผม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหบอกไปไม่อะไร
อะไรผมจะมาซื้อไอ้เนี่ย
เครื่องปั่น
ไอ้มีคำว่าปั่น
เครื่องปั่นน้ำผลไม้
สวัสดีครับ ผมอยากทำไข่เจียวครับต้องทำอะไรฮะ
เอากระทะ
แต่
มีคำว่ากระทะ
อยู่บนคอนโดต้องใช้
กระทะ
กระทะอะไร
กระทะทองแดงทองแดง
ที่ไม่ใช่แก๊สที่ไม่ใช่แก๊สกระทะอะไร
เตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้า
ไอ้ผมจะมาซื้อโอ้โห
เอาเร็ว
ๆโอ้โหนี่อะไรนี่อะไร
เสื้อตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร่างกาย
ตากไม่ได้ตากไม่ได้
ตากผ้าเช็ดตัว
เอาเข้า
ไม่ใช่อะไรวะเข้าเครื่องซักผ้า
มีคำว่าเครื่อง
เครื่อง
แล้วก็มีคำว่าผ้า
เครื่องเครื่องเครื่อง
โอ้โห
กลับไปซื้อที่
มันจะไม่โอ้โหไม่แห้งทันทีพรุ่งนี้ต้องใส่แล้ว
เอาไปตากผ้า
ไม่ใช่มีคำว่าเครื่อง
ผ้า ใหญ่เป่าผม
โอ้โหหนาวจังเลย
เอาผ้าห่มไปใส่
ไม่ใช่หนาว
ชุดกันหนาว
ชุดกันหนาวใส่เครื่องยังไฟฟ้า
เอาฮีเตอร์
โอ้โห ทีมชายก็ตอบไวใบ้เก่งมาเต็มจริงๆเลยนะคะ รอบนี้ แล้วแบบนี้จะทำได้สักกี่คะแนน ทีมไหนจะชนะไปสรุปคะแนนพร้อมกันเลยค่ะ
ฝ่ายหญิงนะครับจากรอบแรกทำไปได้5คะแนนรอบนี้ทำไปได้เพิ่มอีก6คะแนนนะครับรวมเป็น11คะแนน ฝ่ายชายนะครับจากเดิมมีอยู่9นะครับเพิ่มไปอีก7คะแนนรวมเป็น16คะแนน ดังนั้นสำหรับเกมนี้นะครับฝ่ายชายรับเพิ่มไป 2 คะแนน ตอนนี้นะครับฝ่ายชายมีอยู่ 2 คะแนน ฝ่ายหญิงมีอยู่ 1 คะแนน ซึ่งเข้าสู่เกมที่ 3 ของเรา เกมนี้มีให้ชิงถึง 3 คะแนน
ครับ
กับเกมที่มีชื่อว่า อ่านปากของฉันนะ
นี่
แต่ละทีมนะครับจะต้องอ่านปากของผม
คุณมองอะไร คุณมองอะไร
โอ้
คุณมองอะไรฮะ
ผมกำลังเต้นเบรกแดนระหว่างอธิบาย
เต้นไปด้วยเต้นไปด้วยแล้ว
แต่ละ
ไปด้วย
โอเค
เต้นไปด้วยได้
มิติใหม่ของการทำพิธีกร
เต้นไปด้วยบอกกติกาไปด้วย
คอยดูนี่ให้ดี แต่ละทีมนะครับจะต้องอ่านปากของผมให้ได้ว่าผมกำลังพูดอะไร ทีมไหนตอบถูกคุณก็อย่าไปยืนปาก ทีมไหนตอบถูกนะครับ จะได้ตอบไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดตอบผิดเมื่อไหร่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นอีกทีมหนึ่งตอบทันที
ครับ
เรามีให้เล่นด้วยกันทั้งหมด 3 หมวด เอาเป็นว่าทีมไหนทำคะแนนรวมได้มากที่สุด รับคะแนนไป 3 คะแนน
ผมตอบถูกคุณหยุดเลย
ฝ่ายหญิงคะแนนตามก็ไม่เป็นไร พี่ให้เลือกว่าอยากจะเล่นก่อนหรือเล่นทีหลัง
หลังหลังค่ะ
ที่หลังค่ะ
คุณแมนมากเห็นไหมผู้หญิงเขาเสียสละให้พวกคุณเล่นให้ดูก่อน
ได้ครับ
อ่ะเรามีหมวดหมู่ให้กับทุกคนหมวดหมู่ของรอบนี้ก็คือของที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง คำที่หนึ่ง อีกรอบนะครับ
สี่พยางค์อะ
ตอบครับ
อะไรอ่ะอ๋อ
เลือกมาครับ
กระจกอะไร
ฝ่ายหญิงร้องอ้อ
กระจกอะไรอ่ะ
ตอบครับ
พี่นิกกี้
กระจกเครื่องแป้ง
กระจกเครื่องแป้งเป็นคำตอบที่
พี่ผักอันเดียวกัน
ดูอีกทีนะ
ตั้งโต๊ะ
เอ้ย
เอาไม่ตอบอ่ะ
นึกออก
อ๋อ
หมดสิทธิ์ตอบแล้วครับ ต่อไปข้อที่2เป็นของฝ่ายหญิงต้องตอบแล้วนะ ดูให้ดี พร้อม
โอ้ อันเดียวกันปะทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกค่ะ
ทิชชู่เปียกเป็นคำตอบที่
โอ้โหเก่ง แบมมือเก่งมาก
แหมแหมแหมมันจริงๆเลยค่ะเกมนี้ น่าเสียดายค่ะหมดเวลาสักก่อน สัปดาห์หน้ามาสนุกกันต่อ พร้อมบทสรุปว่าหญิงหรือชาย ใครเบอร์หนึ่ง
สำหรับใครที่ยังไม่จุใจความสนุก สามารถเข้าไปติดตามต่อได้ที่ Facebook ใครเบอร์หนึ่ง มีเทคนิคงานบ้านดีๆ พร้อมคลิปฮาๆแบบจัดเต็ม เข้าไปในเพจแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
รู้แล้วไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมเป็นคำตอบที่
เย้
มีท่าด้วย
มีท่าด้วย รู้ตอบได้รู้ได้ตอบได้1 2 3 contour
เป็นคำตอบที่
นี่ นี่
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเวลาไปบ้านหญิงก็ไปยืนดูโต๊ะเครื่องแป้งเขาไงแล้วมันก็ดูอันนี้อะไรอันนี้อะไรอย่างเงี้ย